โอ้เดี๋ยวกันนะทำไมค่ายถึงต้องมีผีอะ
คือไม่มีใครเห็นแต่เพื่อนคนนี้เห็น
นี่เวลาเด็กๆไปเข้าค่ายอะตรงไหนเขาไม่ให้ไปไม่ต้องไปไม่ต้องพิสูจน์นะ
ขนหัวลุกเนี่ยมันมีจริงๆนะ
มันมีนะแบบว่ากลัวจัดจนหัวงอกตื่นมาหัวงอกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อลูกทรงเสื้อลูกเสือนี่ขาดปากเปิกนี่มีเศษยงเศษหญ้า
แตก เฮ้ยน่ากลัว เรื่องจริงป่ะเด็กๆรวมตัวกันไงก็ชอบนั่งคุยกันเรื่องอะไร
ผี
ใช่คุณลุงก็ถามบอกว่า มากี่คน แล้วแต่มุง <laughs> คนเดียวก็คนเดียว
ตอนอ่านเองนี่กลัวขนหัวลุกพอมาเล่าแล้วทำไมขำทุกที
กลัวมาก เออเสียงอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรอีกอ่ะ
ไม่ได้ทำ กลัว แล้วก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง
มีหลายคนบอกให้เล่า
อ้าว อะไรเนี่ย
เรื่องผี
ไม่ได้รับมุกกันเลย
ผีในค่าย
ผีในค่ายก็ผี
เด็กๆหลายคนช่วงที่ผ่านมาคงจะไปเข้าค่ายกันเยอะมั้งไม่ว่าจะเป็นลูกเสือเนตรนารี เรียกร้องเหลือเกิน พ่อโยเยแม่ปูเป้เล่าเรื่องผีในค่ายให้หน่อยค่ะ มาวันนี้เราไปค้นหาแล้วก็ไปรื้อฟื้น
โอ
ความทรงจำเกี่ยวกับผีในค่ายมาเล่าให้ฟัง
้
ตลกมากเลยนะพ่อกับแม่มาเล่าเรื่องผีเนี่ยหลายวิดีโอแล้วเด็กคอมเมนต์กันอุ้ยขำไม่น่ากลัวเลยค่ะขำไม่น่ากลัวเลยค่ะแล้วครั้งก่อนเนี่ยพ่อกับแม่มารีวิวภาพแต่งงานเด็กมาบอกอุ้ย
โอ้ย
น่ากลัว <laughs> นี่อารมณ์ไหนกันเนี่ย
ใครอยากกลัวอยากสยองนะไปดูวิดีโอรีวิวภาพแต่งงานนะแม่ไปค้นหาเรื่องผีมาเล่าให้ฟังอ่ะแม่กลัวมากเลยอ่ะคือนั่งอ่านคนเดียวทั้งหาใช่ไหมดึกดื่นกลางคืนนั่งหากลัวกลัว ก็หามาเล่าให้ฟังกันนะแต่พอเล่าไม่ตลกน้องๆตลกทำไมไม่กลัวอย่างที่แม่กลัว
ตอนอ่านเองนี่กลัวขนหัวลุกพอมาเล่าแล้วทำไมขำทุกที
กลัวมาก มา
แม่เล่าก่อน
ผีในค่ายนะคะเรื่องนี้นานแล้วได้ยินมานานแล้วนี่พี่ขุดมาจากสมองส่วนลึกเลยที่เคยได้ยินมาหลายปีแล้ว ก็เป็นค่ายเป็นลูกเสือนะคะกลุ่มนึงเป็นลูกเสือเนี่ยไปเข้าค่ายกันแล้วทีเนี้ยที่ค่ายใช่ไหมเขาจะมีเรียกเป็น shelter เหมือนเป็นบ้านพักเล็กๆๆๆๆอ่ะใครนอน shelter ไหนอะไรเงี้ย จะมีอยู่อันนึงที่ปิดตายไว้ไม่ให้ใครเข้าไปพักอะไรเงี้ยปิดเลยเพราะว่าคนดูแลที่เนี่ยเขาเสียชีวิตใน shelter นั้น ก็เลยปิดไว้เพื่อความสบายใจของทุกคนหรืออะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่ให้พักแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ ลูกเสือไปเข้าค่ายปุ๊บเล่นกิจกรรมต่างๆเกาะรอบกองไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จ ก่อนเข้านอนเด็กๆรวมตัวกันไงก็ชอบนั่งคุยกันเรื่องอะไรเรื่อง
ผี
ใช่ต้อง topic เรื่องผีเวลาเจอกันคุยกันเป็นกลุ่มแล้วนั่งคุมโปงกลัวเรื่องผีกัน ก็เล่าเรื่องผีกันสนุกสนานกลัวกลัวกลัวเสร็จก็นึกถึง shelter นี้ขึ้นมาได้ ว่าไปดูกันดีกว่าเพราะว่าอยู่กันหลายคนไงคึก
พอเวลารวมตัวกันหลายๆคนแล้วมันจะต้องมีแบบ
คึก เกิดการคึกคะนอง
ตัวนำแล้วก็คึกคะนองกับเรากันไป เขาปิดทำไมกันนะเราไปดูกันเถอะ
ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปพิสูจน์ใช่ไหม
พิสูจน์พิสูจน์
ถือไฟฉายไปก็ไปกันนะ 4-5 คนไปส่องไฟฉายก็ไปกันเยอะไงก็ไม่กลัวสิแบบ คนเยอะๆอะไรเงี้ย
คนเยอะมาก็ไม่กลัว
ไปส่องไฟฉายเดินรอบบ้านอ้อยไม่เห็นจะมีเลยอะไรอย่างเงี้ยปิดเล่นๆนะเปล่าขังหมาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไอ้นี่กันใหญ่เลยเฟี้ยวฟ้าวส่องดูข้างบนแล้วก็ไม่มีดูชั้น2ดูหน้าต่างดูอะไรมองก็ไม่มี แล้วก็เด็กคนหนึ่งก็อยากไปดูใกล้ๆไงเพราะว่าเราก็มองอยู่งี้ใช่ไหมมืดๆข้างในก็ไม่ได้เปิดไฟนี่มืดบ้านร้างไปแล้วอะ
มาถึงที่แล้วก็ต้องเข้าไปสิ
ใช่เขาไม่เข้าเขาล็อกเขาไม่ได้
อ๋อเขาไม่ได้
ทีนี้เข้าไม่ได้ทำไงคะก็ไปยืนข้างหน้าต่างก็จะต้องไปส่องหน้าต่างอย่างงี้ใช่ไหมส่อง
ส่อง
วึดก็มีคนหนึ่งไปส่องดูไงตึ๊กตึ๊กตึ๊กเดินไปส่อง ส่องเสร็จ
<laughs>
กรี๊ดอะ ช็อกไปเลยช็อกไปเลยไม่รู้เรื่องหมดสติทุกคนก็ แบกวิ่งกลับที่นอนตัวเองเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แหละแต่อีนี่ช็อกไปแล้วหนีกันเตลิดเปิดเปิงอะไรเงี้ย จนตอนเช้าหัวตั้งเลยนะหัวยังตั้งอยู่เลยนะ
หัวตั้ง
พูดจา
<laughs> เคยไหมเคยเจอไหมเออที่เขาบอกว่าขนหัวลุกเนี่ยมันมีจริงๆนะเออ
มันมีนะแบบว่ากลัวจัดจนหัวงอกตื่นมาหัวงอกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันมี
คือหมดสภาพไปเลยพูดแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยพอตื่นมาได้สติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคุณครูอาจารย์ก็บอกใจเย็นใจมีอะไรเลยอะก็ค่อยพอได้สติพอจะเล่าได้ก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาไปส่องเงี้ย ที่หน้าต่างอะภาพที่เขาเห็นข้างในอะเขาเห็นคุณลุงแก่ๆคนนึงทำท่านี้
สะท้อนกลับมา
ส่องกลับออกมาคือคุณลุงในบ้านก็กำลังส่องอย่างนี้เหมือนกัน เนี่ยหน้าจ้องกันอย่างเงี้ย
ตาต่อตา ตาต่อตาก็มาจ้องมองกัน
ก็อาร์คสิเห็นกันชัดๆเรานั้นคือบ้านล็อกนะไม่มีใครอยู่ข้างในแน่นอนเขาก็ว่าเป็นคนนั่นแหละที่เสียชีวิตในบ้านคนดูแลค่าย
เฮ้ย นี่ขนลุกนะเนี่ยฟังแล้ว
นี่เวลาเด็กๆไปเข้าค่ายอะตรงไหนเขาไม่ให้ไปไม่ต้องไปไม่ต้องพิสูจน์นะเดี๋ยวผมตั้งผมงอก
อย่างน้อยเราก็ต้องมีความเคารพกับสถานที่ไปถึงก็ยกมือไหว้กันไว้ก่อนเลยนะ
ใช่ ใช่ ยกมือไหว้เคาะประตูอย่าลืมนะแม่
เคาะประตู วางรองเท้าก็หยินหยาง
กลับด้านโอ้โหไปค่ายนี่อยู่กันเป็นหมู่คณะจะสลับกี่คู่เลยเนี่ย <laughs> ถ้าตอนนั้นแม่รู้แต่ตอนนั้นนี่แม่คงไปสลับจนโอ้
พ่อเคยได้ยินอันนี้เป็นเพื่อนที่มาเล่าให้ฟัง ค่ายเนี่ยพ่อไม่ได้ไปแต่เพื่อนที่ไปและกลับมาเล่าเนี่ยกลับมาเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง คือมันเกิดเหตุการณ์ประหลาดอ่ะ คือเพื่อนคนเนี้ย พอไปถึงค่ายแล้วเนี่ย เขาก็ ลุกลี้ลุกลน
ผิดปกติ
ตาขวางขวางผิดปกติมองนู่นมองนี่บางทีก็พึมพำพูดกับตัวเองแล้วก็มาพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ย อย่าไปเล่นกับมัน
มันไหนอะ
เอ
อยู่ดีๆก็พูดเหรอ
อพูดว่าเฮ้ยอย่าไปเล่นกับมันแล้วก็ตาขวางขวางแล้วก็มองคือลุกลี้ลุกลนอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วตกกลางคืนมีอยู่คืนนึงคืนที่เข้าค่ายเนี่ยหลังจากทำกิจกรรมอะไรกันเสร็จแล้วว่าอยู่ๆเพื่อนคนเนี้ย
อืม
วิ่งหายเข้าไปในป่าคือหายเข้าไปเลยนะตอนเช้ากลับมาในสภาพที่แบบว่าเหมือนกับไปรบอะไปต่อสู้เสื้อลูกทรงเสื้อลูกเสือนี่ขาดปากเปิกนี่มีเศษยงเศษหญ้า
แตก
เหมือนกับไปต่อสู้ไปดิ้นรนอะไรอยู่ในป่ามา
อืม
ถามสุดท้ายถามได้ความว่า ปู่ของเพื่อนคนนี้ พอรู้ว่าเขาจะมาเข้าค่ายเนี่ย
อืม
ก็เลยให้ลูกกรอก
อืม
เขาเรียกอะไรไม่ใช่ลูกกรอกนะ
กุมารทองเหรอหรือ
ให้กุมารทองมาคุ้มครองแล้วกุมารทองเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ขี้เล่นมากเลยไงคือไม่มีใครเห็นแต่เพื่อนคนนี้เห็นกุมารทองแล้วพอกุมารทองเนี่ยจะไปซนกับคนนู้นคนนี้เพื่อนคนนี้ก็จะแบบเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
ลุกลี้ลุกลนรำคาญแล้วก็พอจะไปเล่นกับคนนั้นบอกเฮ้ยอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
จนสุดท้ายเนี่ย เหมือนเขาตัวเพื่อนคนนี้ก็ทะเลาะกับกุมารทองคนเนี้ย <laughs> คือแบบว่า
นี่คือ
ทำไมมันซน
นี่ ปู่ให้มาทำไม
<laughs> ปู่นี่ให้มาด้วยความหวังดีแต่อีตัวเพื่อนเนี่ย
ให้มาผิดตัวหรือเปล่า
ให้มาผิดเวอร์ชั่นหรือเปล่าก็ไม่เข้าใจนะ
ทำไมเข้าไปในป่า
ก็ ทะเลาะกันยังไงไม่รู้ก็วิ่งเข้าไปในป่าไปต่อสู้กับกุมารทอง ไปต่อสู้กันอีท่าไหนไม่รู้ว่ากลับมาสงสัยจะได้รับชัยชนะกลับมาตัวเตอเปื้อน
แล้วกุมารทองกลับมาไหมอ่ะ
เลอะเทอะ กุมารทองกลับบ้านปู่เรียกกลับบ้านไปอะไรประมาณนี้
เดี๋ยว นี่เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงดิ
โอ๊ย
นี่
เฮ้ย
ขำอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยขำมาก
พอเล่าเรื่องผีไม่น่ากลัวนะ
ตายแล้วตลกอ่ะ
พอเล่าเอารูปแต่งงานสวยๆมาให้ดูบอกเด็กบอกน่ากลัวจังเลยค่ะพ่อ
โอ้ยข่าวไม่ใช่ทำไมกุมารทองเราไม่ทำแบบนี้บ้างอ่ะกุมารทองแม่ไม่เห็นมาอะไรกับแม่เลยอ่ะ
แม่ก็มีกุมารทองอยู่ตัวนะ
เออไม่มีเลยโอ้เดี๋ยวกันนะทำไมค่ายถึงต้องมีผีอ่ะ
ค่ายใครไปให้มีผีล่ะ
ไม่ใช่ ทำไมอ่ะทำไมค่ายคนไปจะต้องเจอผีอ่ะ
ไม่เคยเจอพ่อไม่เคยเจอแม่เคยเจอ
ไม่ที่แบบเขาคุยกันไงโหเจอหลายเรื่องมากอ่ะ
แต่ไปค่ายนี่พ่อในชีวิตพ่อไปค่ายอยู่ 4-5 ครั้งมั้งพ่อไม่เคยเจอนะมีแต่เรื่องสนุกสนุกในค่ายที่พ่อเคยเล่าให้ฟังในตอน
ฮีแมน
ผีในโรงเรียนอะไรเงี้ยฮีแมนอะไรเนี่ย
ไม่
แต่เรื่องผีจริงๆจังๆพ่อไม่เคยเจอนะแต่บรรยากาศยอมรับว่าไปค่ายนี่น่ากลัวพ่อชอบมากนะบรรยากาศของการเดินทางไกล
คือ มัน อาจจะเพราะว่า
หรือผจญภัยตอนกลางคืนอ่ะไปอยู่ที่ฐานต่างๆต่างๆแล้วก็มันมืดใช่ไหมแล้วเราต้องย้ายจากฐานนี้ไปฐานนี้ไปกระโดดลงน้ำไปไต่เชือกเอ้ยสนุกดี
โอ้ยค่ายแม่ไม่ขนาดนั้นนะ
เออพายพ่อดูบูดุเดือดมาก
ค่ะ ไม่อาจจะเพราะว่าค่ายมันอยู่มักจะอยู่ในป่าหรือเปล่าเนอะเป็นในพื้นที่แบบ
อืม
พอเป็นป่าเป็นต้นไม้เยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็มีเจ้าที่อะไรอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่มันบางทีก็เป็นที่เก่าๆบางทีเป็นที่ที่ม
อืม ใช่เคยเป็นที่วัดสุสานอะไรเงี้ย
ีประวัติมีตำนานมี เรื่องเล่าต่อๆกันมา
อืม
คืออย่างน้อยที่สุดอะไปก็ ยกมือไหว้ก่อนขอขมากันไว้ก่อนนะเนาะ
อืม
พ่อเคยได้ยินมาอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้อยู่ต่างประเทศพอนึกถึงเรื่องแบบว่าเฮ้ยไปเดินป่าไปเดินที่ทุรกันดารเอาชีวิตกันไม่รอดเนี่ยพ่อนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยปิ๊งขึ้นมาเลยอะมันเป็นเรื่องของนักปีนเขา เดินทางกัน5 คน ขึ้นไปบนยอดเขาแล้วทีนี้ระหว่างทางอ่ะเพื่อนก็ประสบอุบัติเหตุตายไปคนหนึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องทิ้งเพื่อนใช่ไหมฮะเขาต้องขึ้นไปถึงยอดเขาเพื่อนก็ทิ้งอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็เดินขึ้นเขาไปจุดสูงสุดของยอดเขาเขาต้องพิชิตกันให้ได้มันมาเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วคืนนั้นพายุหิมะก็มา
อืม
กระหน่ำแรงมากเหลือกันอยู่4 คนไม่รู้จะทำยังไงพอดีก็ไปเห็นถ้ำ อันหนึ่งเขาก็เฮ้ย คืนนี้คงต้องนอนที่ถ้ำอันนี้แล้วล่ะก็เข้าไปในถ้ำอากาศก็หนาวมากอุปกรณ์ก่อไฟก็ไม่มีถ้ำก็มืดตื้อตือก็คุยกันในเพื่อน4 คนว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้รอดคืนนี้กันไปได้ดีก็ตกลงกันว่าเฮ้ยเราต้องเอ็กซ์ไซส์เราต้องเอ็กซ์ไซส์กันละ
อืม
วิธีการก็คือเขาก็ตกลงกันว่าเขาจะไปนั่งกันอยู่คนละมุม ของถ้ำใช่ไหมมีอยู่4 คนก็4 มุมพอดีแล้วก็ให้คนนึงนะวิ่งจากมุมห้องนึงเนี่ยมาแตะอีกคนนึง
อืม อืม
พอคนที่ถูกแตะก็จะวิ่งต่อคนที่มาแตะแล้วก็จะนั่งอยู่ที่มุมนั้นต่อแล้วก็จะเนี่ยวิ่งแตะคนที่2คนที่3คนที่4เนี่ยแตะกันไปเรื่อยๆเพื่อที่จะอบอุ่นร่างกายไง
นี่มันมืดใช่ไหม
มืดสี่มองไม่เห็นเขาก็
เออ
ตกลงอย่างเงี้ยต้องอบอุ่นร่างกายเพื่อที่จะเอาชีวิตให้รอดคืนนี้จนกว่าท้องฟ้าจะสว่างเพื่อที่จะไปพิชิตยอดเขากันต่อไป
อืม อืม
พอตกลงกันได้เขาก็กระจายตัวกันไปคลำคลำคลำกันไปนั่งอยู่แต่ละมุมแล้วเขาให้สัญญาณว่าเริ่มแล้วนะคนนี้ก็วิ่งไปแตะคนที่หนึ่งก็วิ่งไปแตะคนที่สองคนที่สองวิ่งไปแตะคนที่สามคนที่สามก็วิ่งไปแตะคนที่สี่แล้วก็วิ่งแตะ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 กันไปนั่นน่ะ แตะกันไปจนแบบร่างกายอบอุ่นวอร์มกันเต็มที่มีเหงื่อออกก็รอดคืนนั้นมาได้
อืม
สุดท้ายพิชิตยอดเขาได้ แต่เรื่องก็มามีประเด็นให้คิดกันหลังจากที่ประสบความสำเร็จว่าเฮ้ยคืนนั้นเรารอดกันมาได้ยังไง เรามีกันอยู่4 คน
อืม
ถูกไหมแล้วมุมถ้ำนั้นก็มีอยู่4 มุมลองนึกภาพตามพ่อนะฮะ มีอยู่4 มุมเงี้ยแล้วคนที่1เนี่ยวิ่งไปแตะคนที่2คนที่1ก็ไปแทนคนที่2ถูกป่ะคนที่2วิ่งไปแตะคนที่3คนที่2แทนอยู่ตรงนี้คนที่3วิ่งมาแตะคนที่4คนที่3แทนอยู่นี้คนที่4วิ่งมาแตะ แตะใครอ่ะ
เฮ้ยขนลุก
คนที่หนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
อยู่จุดคนที่สองไปแล้ว
แตะใครอ่ะ
เฮ้ย
แตะใครแต่เขาวิ่งกันได้ทั้งคืน และรอดชีวิต
เฮ้ยน่ากลัว เรื่องจริงปะ
<laughs> เรื่องจริง
จริงเหรอ
เขาก็เลยบอกว่าเพื่อนคนที
คนที่ตายเหร่อ
ตายคนนั้นแหละมาช่วย
เอ้ยน่ากลัว
ให้เพื่อนๆสำเร็จกับการปีนยอดเขา
แหมแล้ววิธีวอร์มก็ช่างคิดเนาะ
<laughs> วิธีวอร์มช่างคิดนะ
เป็นเรานี่เป็นเราชาวกลัวผีนี่ก็ไม่ขอไปยืนคนเดียวมืดๆมุมถ้ำนะกลัวนะนี่มีเรื่องนึงแต่อันนี้ออกนอกค่ายแล้วนะไปที่อื่นละมันมีอยู่คนนึงค่ะอันนี้แม่ก็เพิ่งนึกออกที่คุณพ่อเล่าเนี่ย เขา เป็นคนต่างจังหวัดแล้วทีเนี้ยวันนั้นนะที่ต่างจังหวัดที่วัดวัดหนึ่งอ่ะเขาจะมีสวดส่งวิญญาณประจำปีคือมันจะเป็นการสวดส่งวิญญาณที่ไม่มีญาติหรือว่าที่ตกค้างที่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบตามนั่นตามนี่อะไรเงี้ยส่งวิญญาณเล่ร่อนน่ะเป็นการสวดที่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่งานใหญ่คือจะรู้กันเนี่ยคนละแวกนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้คนเนี้ยเขาเข้ามาทำงานกรุงเทพแล้วเขาก็กลับไปบ้านช่วงนั้นพอดีเขาก็เลย มีสวดส่งวิญญาณเขาก็เลยไปดีกว่าไหนๆมาแล้วกลับบ้านช่วงนั้นอะไรเงี้ยก็ขับรถไปวัดขับคนเดียวนะขับกระบะรถกระบะตึ๊ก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 ไปขับ ทางก็มืดๆอารมณ์แบบว่าต่างจังหวัดอะไม่ค่อยมีไฟอะไรเงี้ยมืดๆเข้าไปในป่าในเขาขับไปพอถึงวัดก็มีคุณลุงรปภ.ข้างหน้า เข้ามาแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะมาสวดส่งวิญญาณตรงไหนเขาเรียกอะไรอะศาลาไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็บอกทาง คุณลุงก็ถามบอกว่า มากี่คน เขาบอกมาคนเดียวคุณลุงก็มองเข้าไปในรถแล้วก็ เขาก็ขับเข้าไปจอด
มองแบบรู้กันมองแบบเข้าใจแน่ๆสายตา
มองแบบ แล้วแต่มุง <laughs> คนเดียวก็คนเดียว ก็ขับรถเข้าไปจอดปุ๊บ ก็ลงไปสวดแต่เขาอะมีโรคประจำตัวเขาเป็นโรคปวดหลังเขาจะนั่งนานไม่ได้คือนั่งจนสวดทั้งคืนไม่ได้อะก็สวดไปสักพักจนเริ่มเลยปวดหลังแล้วไม่ไหวละกลับเขาก็เดินออกมาก่อน
แล้วสวดวิญญาณนี่ก็คือเป็นงานและก็มีคนเยอะแยะมากมายและ
สวดส่งวิญญาณเป็นงาน ใช่เป็นในงานก็มีพระสวดมีคนมานั่งสวดแล้วล่ะทำบุญเยอะแยะเขาก็ทำไปได้ระยะหนึ่งเขาก็ไม่ไหวแล้ว
กลับบ้านดีกว่าปวดหลัง
กลับบ้านปวดหลังเขาก็เดินกลับออกมาขึ้นรถขับรถมากลับตื้อออกอีกทางนึง มีเหมือนเป็นรปภ.อีกคนนึงก็บอกว่า กลับกี่คน <laughs> เขาบอกคนเดียวแล้วเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมมีอะไรทำไม
ขามาก็ถามขากลับก็ถาม
ขามาก็ถามขากลับก็ถามอะไรเงี้ยรถก็เป็นรถกระบะก็เห็นอยู่ที่นั่งก็มีอยู่แค่นี้อะไรเงี้ย
เออ
คุณลุงรปภ.ตรงทางออกก็เลยบอกว่าเมื่อกี้ตอนเข้ามา คนข้างหน้าเขาเห็นว่ามาสองคนแต่เขาสงสัยคือขับกระบะ คนที่สองอ่ะนั่งแคปอ่ะนั่งตรงเนี้ยคือไม่ได้นั่งข้างๆนั่งหลังคนขับแล้วก็ไม่ได้นั่งที่กระบะนะนั่งในตัวเก๋งแต่หลังคนขับเขาก็เลิก
อ๋อไปนั่งตรงที่มันนั่งเล็กๆแคบๆไปนั่งตรงนั้นทำไม
ใช่นั่งเล็กๆแคบๆแล้วเขาก็เริ่มเอะใจว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยลองถาม
ถามก็บอกมาคนเดียว
บอกมาคนเดียวทีนี้เขาก็วอเข้ามาให้พวกข้างในรู้อะไรเงี้ยว่ามีอันนี้นะมาคนเดียวมาอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามีคนตรงห้องน้ำอ่ะพวกยามเฝ้าอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ฟังวออยู่แต่บอกว่าตอนที่เดินมาเข้าห้องน้ำอ่ะคนนี้ไปเข้าห้องน้ำอ่ะไปกันสองคนแต่ตอนออกมาคนนี้เดินออกมาแล้วเดินออกมาเพื่อจะขึ้นรถกลับอีกคนนึงอ่ะเดินตามออกมาแต่ไม่ตามกลับออกไปด้วยอ่ะคือเดินออกมาแล้วก็อยู่ในวัดเขาพอขาออกอ่ะคนถามก็ถามว่ากลับกี่คนบอกกลับคนเดียวซึ่งในรถไม่มีอะไรแล้ว เขาก็เลยมันแล้วทีนี้คือตรงนั้นอ่ะเขาก็คุยเขาบอกว่าไม่นานมาเนี้ยมีคนนั่นแหละรถเสียงอะไรอ่ะ
ทำอะไรอีกอ่ะ
ไม่ได้ทำ กูแบบกลัว แล้วเขาจะมาขอบคุณทำไงอ่ะ
เราเล่าอยู่มีเสียงกึกขึ้นมา
กึกมานั่งกันนิ่งๆเลยนะ เขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ค่ะประสบอุบัติเหตุถนนเส้นนั้นแหละถนนที่คนนี้ขับรถไปวัดนั่นแหละ คาที่ตายคาที่อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วคนนี้ขับเขาก็เข้าใจว่าน่าจะขออาศัยรถมาเพื่อมางานสวดส่งวิญญาณแล้วตอนนี้คือน่าจะเป็น
อ๋อ อ๋อไปแล้ว
ที่พึ่งที่พาเขามาส่งแล้วเขาได้ไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กลับมาด้วยแล้ว
อืม คงจะเป็นวิญญาณที่อยู่ตรงนั้นแล้วพอเห็นกระบะคันนี้
มาก็ขอติดมาด้วย
ขับมาก็เข้าใจว่ามาส่งวิญญาณมางานส่งวิญญาณก็เลยขอขึ้นรถมาด้วยพอส่งวิญญาณพอถึงงานเสร็จเขาก็น่ะขออยู่ส่งวิญญาณกลับไปเลย
เขาก็ไปแล้ว เขาก็ไปได้ไปที่ชอบแหละ
โอ้ย
เขา น่ากลัวเขาบอกว่าเขากลัวมากนะคือขับรถกลับมากลัวมากแต่เขาก็คิดว่าเขาได้บุญคือว่าได้พาวิญญาณไปส่งแล้ว
เพื่อนพ่อเคยคุยกับผี
ฮะอีกแล้ว เรื่องผีคุณพ่อนี่ โอ๊ย
เพื่อนพ่อเคยคุยกับผี เขานั่งฟังผีคุยกันผี
ฮะ
เราจะเล่าให้ฟังไงว่าทำไมถึงไปนั่งอยู่ตรงนั้นก็ฟังคนนี้คุยกับคนนี้บอกว่าเฮ้ยมึงเป็นไรตาย บอกกูถูกฆาตกรรม ฆ่ากูแล้วก็หมกศพไว้ในป่าเนี่ยตอนไปเข้าค่าย
อีกแล้ว
อีกแล้ว แล้วนี่ไอ้คนถูกฆาตกรรมก็ถามว่าแล้วมึงล่ะเป็นไรตายกูบอก กูฆ่าตัวตายมาแขวนคออยู่ใต้ต้นไม้ต้นเนี้ย
เออ
เสร็จแล้วสองตัวก็เลยหันมาหาเพื่อนพ่อถามแล้วมึงล่ะเป็นไรตายเพื่อนพ่อบอกกูยังไม่ตายกูมาขี้
ไม่จริงแล้ว มีอีก พูดถึงเรื่องขับรถทางน่ากลัวน่ากลัวอันเนี้ยต้องมีคนเคยเจออยู่เรื่อยๆแหละพวกแบบขับถนนมืดๆอะไรเงี้ยขับไปมืดๆถนนเปลี่ยวๆไม่มีคนไม่มีอะไรอะไรอย่างงี้นะเวลาแม่ไปไหนมืดๆนะแม่ก็ชอบมองนะเวลาเราขับรถว่าแบบเฮ้ยมีคนเดินอะไรอย่างเงี้ยมืดตื้อๆมาเดินทำไมอะไรอย่างเงี้ยอยู่กลางถนนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือมีคนมาเล่าให้ฟังค่ะขับรถนี่แหละต่างจังหวัดเส้นต่างจังหวัดมืดๆขับมืด มีคนเห็นแล้วล่ะเงาเงาอยู่ข้างหน้า มีคนยืนอยู่ข้างถนน ก็ขับโบกรถด้วยนะโบกเหมือนแบบขอติดรถไปด้วยมันมืดอะไรเงี้ยคนนี้ก็ใจดีไง
ผู้ชายผู้หญิงไง
ผู้หญิง
ผมยาว ใส่ชุดขาว
ไม่รู้ชุดสีทึมๆไม่ใช่ชุดขาวชุดสีอะไรไม่รู้แต่ในความมืดมันดูเหมือนสีดำเนี่ยทีนี้
อ๋อ อ๋อก็เราก็เห็นผีชอบมา format นี้ไง
เขาก็ขับรถเห็นแล้วเป็นผู้หญิงยืนอยู่โบกรถแบบว่าขอติดรถไปด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นห่วงไงผู้หญิงใช่ไหมคนเดียวอยู่ที่มืดๆอะไรเงี้ยรถเสียหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ขับไปเตรียมชะลอจอดแล้วพอไปใกล้ๆช่วยชแวบจะเข้าไปจอดแล้วห่างตาค่ะเห็นว่าผู้หญิงอ่ะไม่มีเท้า สองข้างเลยนะ
พิการ
ไม่ใช่พิการตัวลอยอยู่อ่ะไม่มีท่อนล่างอ่ะ
<laughs> พอตัวลอย อ๋อ ตัวลอย
แค่นั้นแหละเหยียบปื๊ดไปเลย <laughs> ไม่สามารถรับได้
<laughs> ไปเลย ตอนแรกจะไปการ
ตอนแรกไปเชียงใหม่ด้วยแวะเลยก่อนเว้ย
<laughs> ตอนนี้ไปเลย <laughs> เออ
มันคงจะน่ากลัวแล้วนะ
พูดถึงเมืองกาญนี่เป้ว่าการไกลไหม
ไกล
ไกลอะ
ทำไม
การไกลจริง
หา คุณพ่อจะเล่นมุกการไกล ตาย
เบื่อเบื่อคนรู้ทัน น้ำตาไหลแล้วเนี่ย
เราเรื่องผีกันจนน้ำตาไหลอีกแล้วอะ
หมดแล้วเรื่องเหลือเราติดค้างผีอะไรผีอินเตอร์ผีอินเตอร์นี่ต้องไป
ผีอินเตอร์ เฮ้ย แม่เพิ่งไปเจอผีที่โรงแรมมา
โอ้ย
ไม่นานมานี้เลย อยากเล่ามากเลยแต่ว่าเก็บก่อนเก็บไว้ขอสะสม
โอ้เดี๋ยวเราต้องสงสัยถ้าเจอนี่เราต้องแบบว่าทำเป็นซีรีส์อีกตอนหนึ่งมั้งผีในโรงแรมตอนที่สองผีในโรงเรียนตอนที่สองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลมาเล่ากันเรื่อยๆแล้วกันนะ
เจอกันมาจะๆเลยอะ ใช่ใช่ใช่ผีอินเตอร์นี่อาจจะไปเชิญน้องคุณพ่อมาเล่าให้ฟังนะน้องคุณพ่อ
น้องพ่อชื่อเล่นชื่อแอนนะฮะ ชื่อจริงชื่อแอนนิมอล
โอ้ยต้องส่งลิงก์วิดีโอนี้ไปให้ดู ถึงเวลาอัญเชิญมาแล้วก็
แล้วเดี๋ยวจะแนะเอามา พามาแนะนำให้รู้จัก
แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะคุณพ่อโยเยแล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
โอ้ย
ย
การไกลไหม
<laughs>
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ